ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการของดีเมืองหลวง 50 เขตค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เขตภาษีเจริญนะคะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้ก็อยู่กับท่านผอ.ผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญด้วยนะคะผอ.คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิมพ์ครับ
ค่ะผอ.คะแนะนำตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับผมโคสิตอักษรชาติผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเราเจอกัน 2 สัปดาห์แล้ว
2 สัปดาห์ครับ
ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันในเรื่องของมหานครแห่งความสุขมหานครสีเขียวนะคะ
ความสุข
ซึ่งผอ.ก็พาพิมพ์แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูโครงการถนนสวย
ถนนสวย
นะคะ ซึ่งโอ้โหสวยจริงๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเขตภาษีเจริญด้วยนะคะ
เขตครับ
ก็คือพุทธมณฑลสายหนึ่ง
สายหนึ่ง
นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งนโยบาย นะคะ ที่เราจะพูดคุยกันก็คือมหานครแห่งโอกาส
โอกาส
นะคะ ซึ่งตรงนี้ทางผอ.ได้ ดูแลแล้วก็วางนโยบายของ ตรงนี้ไว้อย่างไรบ้าง ต่อเนื่องจากเมื่อรับนโยบายมาแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับ นโยบายของ คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของ มหานครแห่งโอกาสนะครับทางสำนักงานเขตก็ได้
ค่ะ
คิดแล้วก็จะทำอย่างไรนะครับที่จะนำนโยบายนั้นเนี่ยมาสู่ การปฏิบัตินะครับแล้วก็ลงไปถึงพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คิดว่าในพื้นที่ของเขตภาษีเจริญเนี่ยอย่างที่เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วว่าพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ของการเกษตรเป็นหลักอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยยังประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมอยู่เป็นจำนวนมากพื้นที่มีประมาณหมื่นกว่าไร่นะที่ยังเป็นพื้นที่ของการเกษตรอยู่เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ถือว่าเยอะอยู่
สิ่งหนึ่งก็คือ ทำอย่างไรถึงจะให้พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้มีโอกาสนะครับในการที่จะใช้
ค่ะ
การประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ
อืม
เพื่อสร้าง ฐานะทางเศรษฐกิจนะครับให้กับตนเองเพราะฉะนั้นโครงการที่ทางสำนักงานเขตคิดขึ้นมาทำก็จะเป็นโครงการเกษตรปลอดสารพิษนะครับเพราะเราจะได้ในเรื่องของเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรด้วยในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื ม
ยังส่งผลไปถึงเรื่องของสุขภาพอนามัย
ค่ะ
นะครับของ ผู้บริโภคต่อเนื่องได้อีกนะครับอันนี้ก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ต่อเนื่องได้อีก นะคะ อืม ค่ะ ผอ.คะแล้วเมื่อเราได้รับนโยบายของโครงการนี้มาแล้วเนี่ยเรามีขั้นตอนในการปฏิบัติการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างไรคะ
ครับ ครับก็สำหรับการดำเนินการโครงการเนี่ยสิ่งแรกเลยก็ ต้องมีการประชุมคณะผู้บริหารของเขตก่อนนะครับว่าเราจะวางแผนในเรื่องของการดำเนินการมีวัตถุประสงค์อะไรมีเป้าหมายอย่างไรแล้วก็มีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับเพื่อ
อืม ค่ะ
ฟังความคิดเห็นนะครับโดยมีทาง
อืม
ฝ่ายพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับเป็น เหมือนลักษณะว่าเป็นเจ้าของงานแล้วก็เป็นแม่งานนะครับ
เป็นแม่งานค่ะ
จากนั้นก็ทำโครงการขึ้นมามีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
อืม ค่ะ
แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการ ศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการเกษตรนะครับขึ้นมาเพื่อเป็น
อื ม
ลักษณะเหมือนเป็นเครือข่ายในการดำเนินโครงการนะครับแล้วใน
ค่ะ
การประชุมคณะกรรมการชุมชนทุกๆเดือนเนี่ยนะครับเราก็จะนำเรื่องนี้นะครับแจ้งในที่ประชุมคณะกรรมชุมชนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการตรวจเยี่ยมชุมชน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับบางชุมชนอาจจะมีพื้นที่ที่สามารถที่จะ นำกิจกรรมนำโครงการนี้ไปสู่การปฏิบัติเราก็ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ
ค่ะอื
ให้
ม
ความรู้อะไรต่างๆไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของขั้นตอนการปฏิบัติงานทั่วไปจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่จะ ลงพื้นที่เช่นเรื่องของการเข้าไปเยี่ยมเยียนศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรไปร่วมประชุมไปรับฟังปัญหาความคิดเห็นหรือไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เสนอแนะว่าจะมีการ อบรมหรือมีการให้ความรู้
ค่ะ
จากไหนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ดำเนินการไป
อา
หลาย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 เรื่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่
อันนี้ถือว่า
จะดำเนินการต่อไปใช่
เป็นช่วงของดำเนินการแล้วจริงๆแล้วชุมชนที่อยู่ในเขตภาษีเจริญของเราเนี่ยเยอะไหมคะ
ครับ ชุมชนของเขตเราเยอะนะฮะก็มีอยู่ประมาณ53ชุมชน53 ชุมชน
ประชากรก็เยอะอยู่ 53ชุมถือว่าเยอะมากนะคะเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแล้วเขาจะทราบโครงการโอ้โฮผอจะต้องแบบ
ครับเยอะมากเยอะมาก เยอะมาก
ทำไงให้เขาทราบได้ทั้ง53ชุมชนว่าเรามีโครงการดีๆแบบนี้
ก็ใช้ช่องทางของการที่ การประชุมนะฮะ
อื
หนึ่ง
ม
อีกช่องทางหนึ่งก็คือเรามีนักพัฒนาชุมชนเนี่ยที่
ค่ะ
ลงเยี่ยมเยียนรับผิดชอบในแต่ละชุมชนอยู่แล้วนะครับก็นำในเรื่องนี้เข้าไป
ลง อืม ค่ะ อา
ทำความเข้าใจชี้แจงคือบางชุมชนอาจจะมีข้อจำกัดนะครับ
อาค่ะ
พื้นที่ว่างไม่มีหรือพี่น้องประชาชนเกษตรกรเนี่ยไม่มีก็เพียงแต่ว่าก็แนะนำว่าถ้า
<chuckles> อา นะคะ อาจจะเป็น
มาร่วมกิจกรรม
มาร่วมกิจกรรมมาซื้อ
มาซื้อมีตลาดอยู่ตรงไหนมีสินค้าการเกษตรปลอดสารพิษอะไรเนี่ยนะครับก็
ค่ะ อา ค่ะใครปลูกไม่ได้ก็มาซื้อได้
ปลูกไม่ได้ก็มาซื้อได้
อื
หนึ่งราคาถูกสอง
ม
ไม่มีพิษไม่มีภัย
อาปลอดภัยด้วย
แต่ว่าถ้ามีพื้นที่ตรงไหนที่เป็นลักษณะของพี่น้องเกษตรเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
แนะนำประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือว่าใช้พื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยนะครับให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา
ค่ะ อา ถือว่าเป็นโครงการที่คาดหวังจะให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ให้คะแนนสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ให้คะแนนตรงโครงการหรือตัวโครงการ
ตัวโครงการที่ได้ดำเนินการกันมา80นะคะอ้ออีกนิดเดียว
ก็น่าจะ 80% แล้ว 80% นะเพราะว่า ผลสำเร็จอย่างชัดๆอย่างที่ตัวสวนเกษตรพอเพียงบางหว้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ตัวเกษตรกรเองจะเป็นกำลังสำคัญ
ค่ะ
ตรงนั้นเขตเองเราก็ ให้การ สนับสนุนในเรื่องของการแนะนำการประชาสัมพันธ์การไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ
นะคะ ค่ะ
มีกิจกรรมต่างๆตลอดเวลาแล้วเกษตรกรก็ให้ความสนใจ
ค่ะแล้วคราวนี้ว่าละลายพฤติกรรมเขาพูดง่ายๆเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกษตรกรน่าจะใช้ปุ๋ยซึ่งพักหลังๆปุ๋ยเคมีจะค่อนข้างเยอะมากกว่าพวกปลอดสารพิษ
นะครับ ครับ
ยากไหมคะมีความยากง่ายอุปสรรคในการดำเนินโครงการไหมคะดูแล้วเหมือน
ก็ เริ่มต้นก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็พยายาม ทำความเข้าใจให้ความรู้
ค่ะ
นะครับอธิบายว่าการใช้สารเคมีเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างไม่ลำพังแค่ตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
พืชผัก
อื
ผลไม้ที่จะนำมารับประทานนะมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของดิน
ม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของน้ำเรื่องของอากาศอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมด
ค่ะ อื
ซึ่งขณะนี้
ม
พี่น้องเกษตรกรก็มีความเข้าใจ
ค่ะ
แต่เรียนยืนยันว่าในศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้ง2ศูนย์นะเกษตรกรที่เป็นคณะกรรมการหรือเป็นประธานศูนย์เนี่ย
ทั้งสองศูนย์ ค่ะ
ปลอดสารพิษใช้ปุ๋ย
คือถ้าใครที่
อินทรีย์อย่างเดียวปุ๋ยเคมีไม่มี
เข้ามาตรงนี้แล้วได้รับการอบรมได้ความรู้ไปเนี่ยคือสวนของเขาเนี่ยปลอดสารพิษแน่นอน
ครับ ครับ ปลอดสารพิษแน่นอนเลย
อืมค่ะ
พอเคยไปที่ศูนย์ของแขวงบางหว่าบางจากของคุณกิติศักดิ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่บ้านเขาเนี่ยคือใช้บริเวณบ้านเนี่ยเป็นศูนย์
เป็นศูนย์เลยอืม
แล้วก็มี ผักมีผลไม้สารพัด
ค่ะ
เคยไปเด็ดองุ่นจากต้นนะ สดๆนะ
อ๋อ ก็คือไม่ต้องพูดง่ายๆอะแทบไม่ต้องล้างเลย
ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องล้างเลยเด็ดเสร็จเรียบร้อยก็ทานเลยปลอดภัยเลยครับ
ค่ะ ทานได้เลยปลอดภัยเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรมาเคลือบ
ไม่มีเลยรับประกัน
นะคะไม่ต้องไปแช่น้ำละลายเพื่อเอาสารพิษออกไป
ไม่ต้อง ครับ เด็ดจากต้นแล้วก็ทานได้เลยส่วนของศูนย์คุณลุงวินัยที่แขวงคลองขวางเนี่ย
ใส่ปากได้เลยอื ม ค่ะ ค่ะ
ในสวนของคุณลุงก็จะมีพืชผักเกษตร
ค่ะ
เยอะแยะเต็มไปหมดมีสารพัดแล้วก็คุณลุงบอกว่า
อื ม
ไม่ต้องไปซื้อ นะครับสามารถใช้
ค่ะเขา
พืชผลในสวนของตัวเองเนี่ยในการดำรงชีวิตได้เป็นปกติแล้วยังสามารถที่จะนำไป
ไปจำหน่ายต่อ
จำหน่ายได้นะฮะนี่คือ
ค่ะ
สอดรับกับนโยบายเรื่องของมหานครแห่งโอกาสทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ใช้โอกาส
อืม ค่ะ อา
ใน ที่ตัวเองมีอยู่เช่นเรื่องของพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการสนับสนุนจากทางกรุงเทพมหานครเข้าไป
อื
นะครับก็ทำให้
ม
อย่างน้อย ก็ประหยัดและยังมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะตอนนี้ได้มีการรวบรวมของจากทางศูนย์ส่งมาบ้างไหมคะว่าตอนนี้สมาชิกที่เข้ามาร่วมเนี่ยเยอะมากน้อยเพียงใด
ก็มีจำนวนมากนะครับ คืออย่างนี้เดี๋ยว
ค่ะ
การทำงานเรื่องนี้นะครับเรื่องของโครงการเกษตรปลอดสารพิษเนี่ย
อา ค่ะ
ยังทำงานเชื่อมโยงไปกับเรื่องของพื้นที่สุขภาวะด้วย คือเรามีคณะทำงานที่เชื่อมโยงกัน
อ๋อยังไงคะ ค่ะ
เรามีคณะทำงานในชุดที่เรื่องดูแลในเรื่องของตลาดปลอดผักปลอดสารพิษเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ ขอถือโอกาสนี้ไปทำพันงานเลยได้ไหม
ค่ะได้เลยค่ะผอคะวันนี้ 28แล้วค่ะผอคะ
นะวันนี้วันพฤหัสที่28 นะ 28แล้ว วันศุกร์พรุ่งนี้เนี่ยนะครับศุกร์ที่29 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทาง โครงการทางสำนักงานเขตนะครับ เรามีโครงการในเรื่องของการจัดตลาดนัด
ค่ะ
ผักผลไม้ดีๆแอดภาษีเจริญ
อืม ค่ะ
พื้นที่สุขภาวะ ทุกวันศุกร์สิ้นเดือนนะครับตั้งแต่
อ๋อ ค่ะ อันนี้ถือว่าตั้งแต่เช้า
เช้าเลย 9โมงเช้าจนถึง9โมงถึง15นาฬิกาก็จะมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับจากทั้งสองศูนย์เนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นำผลผลิต
มาวางขาย
มาวางจำหน่าย
ค่ะ
ในราคาที่เรียกว่า ถูก
ค่ะ
ถูกไม่น่าเชื่อ
ราคาหน้าสวนนะพูดง่ายๆนะคะที่ไหนคะผอ.คะ
ร้านหน้าสวนใช่ครับใช่ ที่สำนักงานเขตนะครับก็อยาก
อ๋อมาที่สำนักงานเขตเลย
จะเชิญชวนทางคุณพิมพ์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ของเขตภาษีหรืออยู่ใกล้เคียงเนี่ย
ค่ะ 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 ใกล้เคียง
แวะมาได้ทุกวันศุกร์สิ้นเดือน
มาช็อปได้เลย
มาเราจะเริ่มพรุ่งนี้ศุกร์แรกนะครับ
เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จะทุกศุกร์ต่อไป
ศุกร์ที่เป็นครั้งแรก ทุกศุกร์ต่อไป
นะคะทุกศุกร์สิ้นเดือนต่อไป
ครับ ศุกร์สิ้นเดือน9 นาฬิกาถึง15นาฬิกาที่สำนักงานเขตภาษีเจริญ
นะคะ นะคะก็ในเวลาราชการก็มาช้อปปิ้งกันได้
แห่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าใช่จะเห็นว่าผลจากการที่เราดำเนินการโครงการนี้แล้วก็การที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็นำในเรื่องของเกษตรปลอดสารพิษ
ค่ะ
ไปสู่การปฏิบัติเนี่ยก็จะเห็นผลผลิตนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ นะคะ ค่ะ
มาร่วมงานครับ
นะคะก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราจะบริโภคอะไรสักอย่างหนึ่งนะในชีวิตที่เราอยู่ในยุคนี้ยุคดิจิตอลกันแบบนี้นะคะอาหารที่มันเป็นอาหารง่ายๆบางครั้งเนี่ยอาหารขยะที่เราทานเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพแต่ถ้าเราเลือกที่จะมาทานอาหารที่ปลอดสารพิษนะอันนี้อาจจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ดีขึ้นแต่อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะ
ต้องออกกำลังกายให้ครบด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้แหมคุยเรื่องโครงการเกษตรปลอดสารพิษแล้วก็จะต้องมีตัวอย่างของโครงการผอ.เลือกที่ไหนคะวันนี้
ครับผม โครงการเกษตรปลอดสารพิษ ก็ขอบคุณครับคุณพิมพ์แล้วก็ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเขตภาษีเจริญคิดว่า มีสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่ทาง เกษตรกรเนี่ยเขาก็ได้นำหลัก ในลักษณะของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยแล้วก็นำไปสู่เรื่องของ เกษตรปลอดสารพิษ
ค่ะ
มีสถานที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือสวนเมลอนบางหว่านะครับอยู่ริมถนนราชพฤกษ์ใกล้ๆเขตนี่เองนะครับใกล้ๆเขตไม่ไกล
ค่ะ ราชพฤกษ์ใกล้ๆเขตไม่ไกลนะคะอนุญาตให้เราไปเยี่ยมชมได้
นะครับ ไปเยี่ยมชมได้เลยเดี๋ยววันนี้จะพาคุณพิมพ์แล้วก็ทีมงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปดูสวนเมลอนบางหว่า
ค่ะ
และถ้ามีโอกาสนะ
ค่ะ
ก็ จะได้ตัด และชิมกันสดๆในสวนเลยครับ
ถ้า ตรงนั้นเลย นะคะแหมอดใจไม่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้เดี๋ยวขอพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าจะพาไปที่สวนเมลอนค่ะ
นะฮะ